สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอลิสจินตสกุล ป2/3 เลขที่ 33 วันนี้หนูจะมาทำสืบเสาะอิสระเรื่องแม่เหล็กดูดอะไรได้บ้างค่ะ หนูเห็นแม่เหล็กติดตู้เย็น หนูเลยสงสัยว่า แม่เหล็กสามารถดูดอะไรได้บ้าง หนูเลยมาทดลองใช้กับของค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้มีดังนี้ค่ะ 1. แม่เหล็ก 1 อัน 2. คลิปหนีบกระดาษ 3. เหรียญบาทค่ะ 4. กระดุมค่ะ 5. ยางลบค่ะ 6. ไม้ไอติมค่ะ 7. ช้อนสแตนเลสค่ะ 8. ก้อนหินก้อนเล็กๆค่ะ 9. ทองแดงในสายไฟค่ะ 10. ห่วงพวงกุญแจค่ะ หนูจะลองใช้แม่เหล็กแตะของทีละชิ้นดูค่ะ แล้วสรุปผลว่าอันไหนดูดได้อันไหนดูดไม่ได้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันแรกคลิปหนีบกระดาษค่ะ แน่นอนค่ะ ดูดได้อยู่แล้วค่ะ เพราะมีส่วนผสมของเหล็ก อันที่สองเหรียญบาทค่ะ ดูดได้เช่นกันค่ะ อันที่สามกระดุมพลาสติกตรงเสื้อค่ะ แน่นอนค่ะดูดไม่ได้อยู่แล้วค่ะ อันที่สี่ยางลบค่ะ แน่นอนค่ะ ดูดไม่ได้เพราะเป็นยางค่ะ อันต่อไปไม้ไอติมค่ะ อันนี้ดูดไม่ได้เช่นกันค่ะ เพราะเป็นไม้ของธรรมชาติ อันที่หกค่ะ ช้อนสแตนเลสค่ะ ดูดได้ค่ะ เพราะว่ามีส่วนผสมของเหล็กค่ะ ต่อไปก้อนหินก้อนเล็กๆนะคะ ดูดไม่ได้ค่ะ เพราะเป็นหิน อันที่แปดสายไฟทองแดงค่ะ ดูดไม่ได้ค่ะ เพราะถึงแม้จะเป็นโลหะ แต่ว่าไม่ใช่เหล็ก อันสุดท้ายอันที่9นะคะห่วงพวงกุญแจค่ะ โอ้โห ดูดแรงมากเลยค่ะ จากของทั้งหมดหนูสังเกตว่าแม่เหล็กดูดได้เฉพาะเหล็กและโลหะบางชนิดเท่านั้นค่ะ อย่างเช่น คลิปหนีบกระดาษ เหรียญบาท ช้อนสแตนเลส ห่วงพวงกุญแจค่ะ ส่วนโลหะอย่างทองแดงกลับไม่ดูดค่ะ แสดงว่าไม่ใช่โลหะทุกชนิดที่จะดูดกับแม่เหล็กได้ค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้หนูได้รู้ว่า แม่เหล็กดูดวัตถุที่เป็นโลหะบางชนิด เช่นเหล็กหรือเหล็กผสมเท่านั้น ส่วนโลหะอย่างทองแดงกลับไม่ดูด อย่างของที่ไม่ใช่โลหะ เช่น ยาง ไม้ และก้อนหินจะไม่ดูดค่ะ และบางโลหะอย่างเช่นทองแดงก็ไม่ดูดเหมือนกันค่ะ หนูสนุกมากเลยค่ะที่ได้ทดลองวันนี้ หนูจะลองไปหาของอย่างอื่นในบ้านมาลองทดลองดูค่ะว่าจะดูดกับแม่เหล็กได้ไหม วันนี้หนูขอจบการทดลองสืบเสาะอิสระ เรื่องแม่เหล็กสามารถดูดอะไรได้บ้าง ขอบคุณค่ะ